สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนณขณะนี้ก็รู้สึกว่าจีนนั้นน่าจะมีส่วนร่วมครับในแง่ของการออกแนวความคิด ที่กำลังจะบ่งบอกว่ารัสเซียนั้นกำลังถูกลุมอย่างหนัก ซึ่งนักวิเคราะห์ด้านการทหารของจีนนะครับได้มีการให้คำแนะนำไปถึงฝั่งรัสเซียว่า สวีเดนนั้นกำลังที่จะทำการส่งมอบพวกเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้าก็คือ Saab 340 AEW&C จำนวน 2 ลำให้แก่ยูเครน เครื่องบินแบบนี้นะครับมันก็จะมาช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้แก่กองทัพยูเครนได้อย่างมีนัยสำคัญ ผู้เชี่ยวชาญจีนจึงได้มีการแนะนำว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่รัสเซียนั้นจะต้องใช้เครื่องบินขับไล่ล่องหนใน Gen 5 นั่นก็คือ SU-57 เนี่ยนะครับ ไปทำการสอย เครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้าของยูเครนก็คือ Saab 340 นั่นเอง ข่าวดังกล่าวดูเหมือนว่าประเทศที่รู้สึกว่าน่าจะกระโตกกระตากมากที่สุดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นยูเครนแต่กลับกลายเป็นรัสเซีย เพราะเนื่องมาจากว่ามันจะมอบโอกาสพิเศษนะครับให้ รัสเซียนั้นสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ดังกล่าวได้ครับ ซึ่งสื่อจีนนั้นได้มีการออกมารายงานว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นยูเครนอ้างถึงการสอยเครื่องบิน A50 ก็เป็นเครื่องบินที่ใช้สำหรับการแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้า2ลำตก แต่ว่าอย่างน้อย1ลำนะครับก็ได้รับการยืนยันที่มาจากทางการรัสเซีย แต่ว่าอีก1ลำรัสเซียไม่ได้มีการยอมรับแต่ก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกครับที่ยูเครนนั้นมีความสามารถที่จะทำการสอย เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าของรัสเซียตกในการปฏิบัติการพิเศษครับ แล้วเหตุการณ์ตรงนี้มันก็เลยทำให้ กองทัพอากาศและก็หน่วยการบินอวกาศของรัสเซียนั้นต้องเรียกว่า ต้องเอาปี๊บคุมกันเลยครับ เนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นครับยูเครนเนี่ยก็ขาดเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับ การบิน มีก็เพียงแต่รัสเซีย ก็เลยมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายครับเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศตกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายอย่างหนัก จนกระทั่งสวีเดนนั้นก็ได้มอบโอกาสทองให้แก่ยูเครน จนนักวิเคราะห์กล่าวว่านี่คือการจัดหาหมอนในขณะที่รัสเซียนั้นกำลังนอนหลับครับเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้าของสวีเดนนั้นก็จะมีการถูกส่งไปประจำการในแนวหน้าครับเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการรับรู้สถานการณ์ให้แก่ ยูเครน แต่ว่าในทางตรงกันข้ามครับมันก็เป็นโอกาสทองสำหรับเครื่องบินแบบซู 57 เช่นเดียวกัน ซู 57 ก็ต้องมีการดำเนินขั้นตอนต่างๆนะครับที่จะสอยเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศของสวีเดน โดยพื้นฐานแล้วครับก็จะมี 3 ขั้นตอน 1 ก็คือการตรวจจับ 2 การเข้าไปสอย และ 3 ก็คือการล่าถอยออกมา ตามทฤษฎีก็ดูเหมือนว่าจะง่ายครับ แต่ในหลักการปฏิบัติเนี่ยก็ถือว่ามันไม่ง่าย ในประการแรกครับ เครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้าของยูเครนนั้นมันจะกลายเป็นความท้าทายครั้งสำคัญ ในสงครามครั้งนี้ ในความเป็นจริงก็คือว่าการตระหนักรู้สถานการณ์ของรัสเซียนั้นไม่ได้ทัดเทียมยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อนาโต้เนี่ยเข้ามาสนับสนุน กองทัพรัสเซียอาจจะประสบปัญหาครับในการตรวจจับเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้า ในขณะที่มันกำลังบินขึ้นจากแนวลึกของยูเครน เครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศของสวีเดนนั้นอาจจะทำงานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และขั้นตอนที่ 2 และขั้นตอนที่ 3 ก็คือ การมีส่วนร่วมกับเป้าหมายและการล่าถอยกลับมายังฐานที่ตั้ง มันก็ถือว่าเป็นบททดสอบขีดความสามารถสำหรับเครื่องบินรบในเจน 5 ของรัสเซีย นั่นก็คือซู 57 ครับ ซึ่งรัสเซียมักจะมีการอ้างว่าซู 57 นั้นเป็นเครื่องบินรบในเจน 5 ที่แท้จริง มันแตกต่างจากเครื่องบินรบในเจน 3 และ 4 เครื่องบินในเจนนี้นะครับมันมีการออกแบบมาใช้เพื่อการทำภารกิจที่มีความสำคัญ นั่นก็คือการมาไล่ล่าเป้าหมายทางอากาศที่มีคุณค่าสูง ก็จะเน้นไปที่เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เครื่องบินขนส่ง และเครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าของข้าศึก เป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับซู 57 และนี่ก็ถือว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่รัสเซียนั้นจะเอานักล่าแบบนี้นะครับ ใช้ความสามารถในการล่องหน แล้วก็มีการติดตั้งพวกมิสไซล์อากาศสู่อากาศที่มีพิสัยไกลและล้ำสมัย สามารถที่จะทำการสอยเครื่องบินของฝั่งตรงข้ามได้ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับท่านผู้ชม หากว่าซู 57 นั้นสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างสำเร็จ ในขณะเดียวกัน มันก็ต้องมีแนวโน้มที่จะล่าถอยออกมาอย่างรวดเร็ว นักวิเคราะห์จีนก็บอกว่าซู 57 นั้นมันมีความเร็วที่สูง แล้วก็มันบินในเพดานระดับสูง มันสามารถที่จะหลบหลีกการตอบโต้ได้อย่างง่ายดาย และความสำเร็จในภารกิจดังกล่าวก็ถือว่าเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญสำหรับซู 57 มันจะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ในเจน 5 ลำแรกของโลกครับ ที่สามารถเข้าไปสอยเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้าตก มันจะส่งเสริมชื่อเสียงให้แก่กองทัพรัสเซีย ซึ่งมันอาจจะช่วยในการปรับปรุงภาพลักษณ์ที่มันขุ่นมัวมาโดยตลอดสำหรับซู 57 ให้กลายเป็นเครื่องบินล่องหนที่มีสมรรถนะสูงไปโดยปริยาย